มวยไทยปะทะกุนขแมร์วันนี้ขอเสนอตอนไหว้ครูยังนานกว่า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 สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้มวยจะเริ่มชกกันตอนนาทีที่สี่เพราะฉะนั้นแล้วให้กดข้ามไปได้เลยนะครับย้ำว่ากดข้ามไปได้เลยสำหรับใครที่อาจจะดูตอนที่ชกนะซึ่งผมก็จะทำเป็นสแตมป์เขาเรียกว่าให้สามารถกดข้ามไปได้ในแต่ละช่วงแต่ละช่วงว่าช่วงไหนคืออะไรนะครับก็ลองดูนะครับกดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลองกดติ๊กไปเลยหรือว่าถ้าใครอาจจะทำเป็นหรือว่าใครไม่สะดวกยังไงก็ลองดูเลื่อนไปนาทีที่สี่คลิปจะเริ่มชกกันตรงนั้นนะครับแต่ก่อนอื่นครับแน่นอนมาลองฟังประวัติมวยคู่นี้กันก่อนครับว่านักชกไทยของเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเคยต่อยที่บ้านเรามากไหมอ่าหรือว่ายังไงนะครับ นี่เป็นการไปบุกกุนขแมร์ของเจ้าสายตรวจวินอุบลนะครับ สายตรวจวินอุบลอาจจะคุ้นชื่อกันพอสมควรใช่ไหมครับสายตรวจวันนี้ครับเจอกับทางอุ้มจำเรือนครับนักชกจากฟากฝั่งของกุนขแมร์ครับเป็นมวยรุ่นพี่รุ่นเก่าว่างั้นเถอะเขานี่ก็อายุอานามากกว่าเราแล้วครับก็ต้องยอมรับตอนนี้ว่าแล้วก็ชั่วโมงบินที่ขึ้นมาแต่ละไฟแต่ละไฟของนักชกกัมพูชาเนี่ยหลักร้อยไฟทั้งนั้นนะคือเขาก็ยี่สิบแปดปีแล้วนะเราเพิ่งสิบเก้าปีนะณปัจจุบันนะครับแล้วก็ต่อยมวยรวมๆมาเนี่ยโอ้เขาหลักร้อยทุกคนเลยนะกัมพูชาเนี่ยไม่รู้ไปแอบไปต่อยกันตอนไหนนะแล้วก็อาจจะนับรวมตั้งแต่มวยภูทรเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาละครับเจ้าสายตรวจเนี่ย หลายคนอาจจะเห็นล่าสุดนะครับสายตรวจต่อยปีที่แล้วต่อยเมษาปีที่แล้วเลยนะครับสายตรวจต่อยกับสมิงหนุ่มเพชรบุญมีคนอื่นนะครับที่เหลือก็จะต่อยในพวกรายการแฟร์เทคไฟท์แล้วก็หลักๆจะเป็นมวยไทยพลังใหม่นะแล้วก็เป็นศึกมวยไทยใจเพชรอย่างนี้ที่หลายคนอาจจะพอเห็นกันบ้าง ต้องยอมรับนะครับว่าน้องเองก็อาจจะไม่ได้มีรายการในบ้านเรามากนักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางเจ้าสายตรวจวินอุบลสายตรวจเนี่ยนักชกจากอุบลนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครับซ้อมที่วินอุบลจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับ ฉายาอื่นๆก็เจ้า สายตรวจทีเด็ดโล่เงินนะครับหรือว่าสุภัตรายิมเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับอ่าครับตรงนี้ก็เห็นการร่ายรำต่างๆนานาแล้วนะครับมาครับค่อยๆย้อนค่อยๆแยะกันไป นักมวยกัมพูชาเองก็เนี่ยเริ่มโชว์ลีลาการไหว้ครูนะครับ เริ่มจากการตักเสื้อผ้าก่อนนะครับตักเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าอ่าเอาเสื้อผ้ามา เตรียมตัวแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแต่งองค์ทรงเครื่องว่างั้นนะครับก่อนที่จะเข้าไปชกครับ นี่ครับย้อนแยะไปย้อนแยะไป ค่อยๆลำไปครับสเต็ปครับต่อไปก็น่าจะเป็นท่าแต่งหน้านะอ่ะตรงนี้ ทุกประเทศอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นพวกสาวน้อยปะปงปะแป้งแนวๆนี้ครับในขณะที่เจ้าสายตรวจเองโอ้โหดูบึกขึ้นเยอะ เดิมทีเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดสายตรวจเองก็ต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์หรือว่า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด กิโลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ในใหญ่ๆในประเทศไทยน้องเองก็ ใช้คำว่าฟอร์มก็อาจจะไม่ค่อยดีมากย้ำว่าไม่ค่อยดีมาก สายตรวจสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนักชกกัมพูชาเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับนักชกกัมพูชาย้ำอีกทีนะครับอายุยี่สิบแปดปีสายตรวจในสิบเก้าปีนะครับฟอร์มชกของทางนักชกกัมพูชาชกมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไฟท์ในขณะที่สายตรวจชกมาเจ็ดสิบไฟท์นะครับ ก็ดูว่าเราจะเป็นรองในเรื่องของประสบการณ์กระดูกมวยต่างๆนานานี่แหละครับแต่ว่า เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเห็นครับ เห็นอย่างนี้นี่จบไม่สวยมานักต่อนักแล้วครับสำหรับทางนักชกกัมพูชาที่แบบว่าเก๋านะเก๋านักเก๋าหนาเจอมวยไทยเด็กๆไปนี่ก็ กองออกงอกกันนะครับนับไม่ถ้วนเหมือนกันนี่มีการไม่ซ้ำกรรมการอีก มีการไปจุ๊บกรรมการหน่อยนะครับนี่ฮะหันหน้าไปหากรรมการครับ เออถ้าไล่ลำเขานี่ก็ดูน่ารักดีนะครับเออน่ารักดี เรามาดูว่าต่อยมวยนี่จะน่ารักหรือไม่ครับ นะครับจดมวยกันที่ตรงกลางเวทีหน่อยนะครับแล้วก็ตรวจแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็บอกกันครับให้ฟังกรรมการเด้อลองฟังเบิ่งก่อนเด้อยาสนันยาสนีเด้อหามเด้อฮะเทียนนักมวยกัมพูชาเมื่อยก็ให้เขาพักเซามีแห้งเสียก่อนแต่ว่าถ้านักมวยไทยเมื่อยถือแท้บ่น่าจะรอด เป็นทรงๆนี้ตลอดเวลาที่นักชกกัมพูชาโดนนับหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไม่มีนับสิบไม่มีนับแปดหลักๆเนี่ยต้องมีนับยี่สิบขึ้นนะครับคือให้พักก่อนพักจนหายเหนื่อยแล้วค่อยมาชกใหม่เป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่รู้จะเอียงไปทำไมนะครับคือทำให้มีมาตรฐานก็จบๆไปอยู่แล้วนะครับ จะได้ไม่มีใครว่าได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องไปแนะนำเขาปล่อยเขาทำไปอ่า อะไรที่เขาคิดว่าดีปล่อยเขาทำไป มาดูนักชกเราไปสู้กันก็พอนะครับเอาละครับเกมยกที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านที่กดข้ามมาดูถึงตรงนี้อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างสายตรวจวินอุบลครับนักชกวัยสิบเก้าปีจากประเทศไทยซ้อมที่ค่ายมวยวินอุบลนะครับจังหวัดอุบลเจอกับทางนักชกกัมพูชาครับรุ่นพี่รุ่นเก๋าครับวัยยี่สิบแปดปีแล้วก็สายตรวจมีแข้งซ้ายนะครับนักชกกัมพูชาเองก็มีแข้งขวาครับดักกันไปออกกันทีละดอกออกกันทีละทีครับสายตรวจเตะมาวางแข้งซ้ายสวยครับถีบซ้ายกันเอาไว้ครับหนักๆจุกๆครับ จุกๆนักๆมาครับ ขยับเข้าหาครับ มา นักชกกัมพูชาขยับเข้าหาสายตรวจว่าไง สายตรวจนี่ไม่ได้หนีมาครับยืนปักหลักรอแลกแข้งเลยครับตอนนี้ดูรูปร่างนี่ก็หนาใช้ได้นะครับทั้งคู่เลยครับเตะซ้ายครับโอ้ยแต่ว่ากล้ามนงกล้ามเนื้อนี่อยู่ที่เรานะครับดูแน่นเปี้ยครับสำหรับน้องสายตรวจ เตะซ้ายครับอืมก็เคยต่อยเวทีมาตรฐานมาแล้วเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราก็มาแบบนี้นี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับทางสายตรวจวินอุบลสายตรวจยืนปักหลักครับในขณะที่นักชกกัมพูชานี่เดินใส่เตะขวาครับอ้าวเหมือนจะชวนทะเลาะครับเหมือนจะชวนแลกแข้งครับ เอาครับมาแลกแข้งกับอายกันนะน้องมาแลกแข้งกับอายกันนะน้องมาลองเบิ่งกันนะนะสายตรวจบอกมาเลยอายมาเลยนะฮะนักชกจากอุบลนะครับนักชกอีสานครับเดินเข้าไป อ่ามีถอยมีตั้งรับบ้างครับแต่หลักๆเนี่ยคือดูเล่นเกมตั้งรับนะครับเป็นมวยฝีมือครับสำหรับทางสายตรวจเนี่ยแล้วก็เตะซ้ายครับ โอ้ย มีเนี่ยให้พักก่อนให้พักก่อนใจเย็นๆจะไปสุยกระจับกันอย่าไปโดนกระจับกันนะมันไม่ดีนะ ค่อยๆแต่งเกมกันไปเรื่อยครับนี่ฮะ นักชกกัมพูชาก็เดินเข้าหาก่อนครับสายตรวจเตะซ้าย สายตรวจดึงมาครับดึงออกมาให้เข้าทางแข้งครับถอยหลังมาหนึ่งก้าวแล้วเขาก็จะตามเรามาหนึ่งก้าวแล้วจังหวะตรงนั้นแหละครับจะเป็นจังหวะที่ออกแข้งครับโอ้โหจิกท้องไปหนึ่งทีครับแต่ยังไม่โดนดีมากนัก สายตรวจเล็งครับเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ ในขณะที่นักชกกัมพูชานั้นพยายามที่จะเป็นฝ่ายเดินบุกเปิดเกมก่อนนะครับแต่ว่าเกมบุกของเขานี่อาจจะยังออกไม่ถนัดมากอาเริ่มที่เตะขาก่อนครับแล้วก็เตะขาอีกหนึ่งทีสายตรวจเตะซ้ายคืนครับ เอาครับมีจังหวะเหมือนจะดวลเตะขากันแล้วครับมาลองดูกันนะเตะขาเนี่ยเป็นจังไดสายตรวจเตะซ้ายเอาเตะขวาขึ้นกันเตะขวาขึ้นกันเอาสายตรวจยังเข้าไปเตะซ้ายเอาเตะซ้ายแล้วก็พับเลยเอามันเป็นแบบได้เตะอีกซะบ้าโอ้ยอย่ามาเตะผุนให้เขาพักก่อนหามึงมันว่ากรรมการนี่ก็น่าน่ายากเลยครับอูใครฟันยางเฉยแสดงว่าไม่เอาแล้วนะครับเนี่ยใครฟันยางแบบนี้ครับโอ้ย ไหว้ครูนานกว่าครับ ไม่เอาเลยครับบ่เอาบ่เอาอาจารย์บ่เอาบ่เอาพนะวะ ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับโอ้โหเสร็จสายตรวจเลยครับวันนี้ครับ ก็มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วครับแล้วก็ขอโทษขอโพยกันครับนี่ครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับนี่คือเอกลักษณ์ของคนไทยครับไม่มีการซ้ำเติมแต่อย่างใดครับจบเกมก็คือจบเกมขอโทษขอโพยทีมงานแล้วก็แสดงน้ำใจนะครับความเป็นน้ำใจนักกีฬาครับของบ้านเราครับตรงนี้ก็อยากจะให้รักษาไว้กันทุกคนนะครับไม่ต้องไปเลียนแบบเขานะครับอะไรที่มันไม่ดีนะครับ โอเคครับ ดูไปถึงตัวนี้อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามครับแล้วก็ดูภาพช้ากันอีกหนึ่งทีครับนี่ครับเป็นจังหวะเตะแล้วก็นี่ฮะลูกนี้เหน็บไปก่อนแล้วก็ลูเตะซ้ายของเจ้า ทีมงานวิดูบลนะครับ สายตรวจนี่แข้งซ้ายหนักจริงครับ ถีบซ้ายไปครับฟอร์มในไทยอย่างที่บอกครับอาจจะไม่ค่อยดีครับ ก็เลยพักๆไปไปต่อยภูทงภูทรอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตอนนี้น้องก็กลับมาแล้วครับในปีนี้ครับวัยสิบเก้าปี อายุอานามอะไรต่างๆนานาได้แล้วนะครับนี่ครับเตะซ้ายเข้าไปดอกนี้ครับเขาแบบพับเลยครับแล้วก็โอ้โหนี่ครับขยับมาเกือบมันถือเตะซ้ำ นี่ฮะเตะป้าบครับโอ้โห หนักจริงแรงจริงครับแล้วก็ช็อตไปเลยครับ ป้าบครับนี่ครับช็อตไปเลยครับผู้ใดบอกแกเอาขาหลับ แกก็เก่งขารับนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นจังหวะช็อตพอดีครับโอเคนะครับเจอกันคลิปต่อไปใครยังไม่ติดตามกดติดตามฝากกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับช่องของเรายังมีคลิปมวยใหม่ๆคลิปอื่นๆอีกมากมายให้ติดตามกันได้นะครับทาง YouTube มวยไทยสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาแล้วก็คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ผมอาจจะมีลงชื่อมวยผิดหรือว่าพูดนู่นพูดนั่นพี่นี่ผิดนะครับก็มีการแนะนำกันมาเสมอเลยขอบคุณมากๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ